สวัสดีครับ Boat Used Car ครับวันนี้นำเสนอรถประมูลประจำวันจันทร์ที่ 11 สิงหาคมนะครับเราประมูลตามปกตินะครับรถประมาณ 157 คันโดยประมาณนะครับตรงนี้มีรถจากไทยอูริก รถจากมิโตโมรถจาก BSL จากมีเนียมออโต้จากไทยยูพี จากพารากอนนะครับและที่ต่างๆเข้ามาส่งมาประมูลนะครับ ให้ดูกันคร่าวๆนะฮะ ใครที่ชมไลฟ์สดไม่ทันเข้าไปชมในคลิปนี้ได้นะครับตรงนี้ก็บะเป็นดันเนอร์ยกสูง 4 ประตูเกรด A นะฮะจาก BSL ทางขวาด้านซ้ายมือเช่นกันครับ จาก BSL ครับผมซื้อได้ทุกคันเลยนะครับ เกรด A นะครับ มีทั้ง ตัว Set Edition นะฮะตรงนี้ เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เริ่มประมูลเที่ยงตรงนะครับ เป็น smart cab นะครับตรงนี้ cab เปิดได้นะครับ ไมล์ก็อยู่แสนปลายๆแสนกลางๆครับ นะครับ เบอร์หนึ่งครับด้านหน้าครับก็จากไทโอลิกครับ เบอร์สองจาก BSL ครับเกรด A นะฮะตรงนี้ ดูคันที่หนึ่งให้ครับว่ามันเกียร์อะไรครับ เบอร์หนึ่งเกียร์ธรรมดานะครับไม่ได้เกียร์ออโต้นะครับไมล์อยู่150,000ซื้อได้นะครับจากไทโอลิก นะครับด้านขวามือครับอันนี้เบอร์ที่5ครับเบอร์5นะครับ มาเบอร์5ไทโอลิกนะฮะ เบอร์9ก็เช่นกันครับจากไทโอลิกครับในเข้าเยอะนะครับ ไทโอลิกซื้อได้ทุกคันเลยนะครับตรงนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับไม่ใช่เกียร์ออโต้นะฮะ ให้ดูตรงนี้ครับ ขออนุญาตถ่ายจะกระจายกันนะครับ ตรงนี้นะครับรถสวยๆนะครับ ด้านซ้ายมือหนึ่งเดียวครับเอาผาดเกรด A ไม้น้อย นะครับไฮบริดนะครับประตูไร้ไฟฟ้าของข้างอยู่คันที่13นะครับเอาผาดรถ MPV 1คันคันหนึ่งเดียวนะครับ จากมีเนียมออโต้นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับดูจอจำกทไว้ก็ได้ครับ ครับ แล้วก็เป็นจาก TCS ครับเบอร์14ออทิส ไล่เรียงกันไปเลยครับจากอาอูลิกเบอร์15ออทิสเช่นกันครับ ทางขวามือกระบะรีโวครับที่เลย บอกสักครู่นะครับ ซีวิกคันนี้ครับรถเป็น จาก ไทโอลิกนะฮะ ฟอร์จูเนอร์ครับเบอร์17นะฮะจากซูมิโตโม เกรด A ครับรถสวยครับรถสวย เกรด A ครับดูหน้าสวยนะครับ ด้านซ้ายมือฟอร์ดเรนเจอร์เกียร์ธรรมดาเครื่อง 2002 เบอร์ 22 เกรด A จาก BSL ซื้อได้ครับ ด้านนี้ครับ แคมรี่ก็มีครับเบอร์ 20 นะครับ วีออสเบอร์ 25 นะครับ HRV เบอร์ 30 นะครับ รถสวยนะครับ นี่นะเห็นไหมฮะลูกค้าเข้ามาดูรถนะครับเข้ามาชมรถได้นะฮะวันเสาร์อาทิตย์ติดต่อเฮียช้างครับ บอกมาขอดูรถนะครับ มาดูได้ลองสตาร์ทเครื่อง เปิดดูภายในได้ทั้งหมดเลยนะครับ แอคคอร์ดเบอร์ 18ครับ 23เบนซ์ครับ 350e นะครับเบอร์ 28 ครับแอคคอร์ดอีกหนึ่งคันกับจากไทย VP คันนี้เบอร์ 28 ครับ BM หนึ่งเดียวครับ X5 เบอร์ 33มาอีกคันหนึ่งครับจากไทย VP ครับสีแดงครับอันนั้นเบอร์ 39 ครับ HRV ครับจาก นะครับรถสวยนะครับเกรด A เบอร์ 30 ครับ ซีวิกหน้าใหม่ครับจากซูมิโตโม ไมล์หลักหมื่นเกรด B ซื้อได้ตรงนี้ต้องไปเก็บรายละเอียดฝาโปร่งนิดนึงนะครับฝาโปร่งบุบนะ ไปเก็บรายละเอียดนิดนึงครับ ครับ ยาริส คันนี้ติดแก๊สนะครับเบอร์ 36 ครับนี้ติดแก๊ส นะครับ ซีวิกว่าใหม่คันนี้ครับจาก ไทยวีพีครับเบอร์ 46 ครับ <coughs> ด้านนี้นะครับ แล้วก็จากไทยอูริครับ Fortuner เกรด A รถสวยนะครับนี่ครับ Fortuner รถ SUV เบอร์ 47 นะฮะแล้วก็ เชฟโรเลต เชฟโรเลตเลตนะครับ ดูลาแม็กด้วยคันนี้เกรด A ครับ จาก VG นะฮะคันนี้รถสวยนะครับ เชฟโรเลตทาบิเซอร์ครับ หายากแล้วนะเชฟโรเลต เกรด A รถสวยครับ เครื่อง 2.8 นะครับแล้วนะครับอันนี้ของไทยลิกนะที่ถ่ายด้านหน้าเมื่อกี้ตัวท็อปเลยครับ Sigma 4นะครับ Sigma 4นะครับเอาตำรวจรถไฟฟ้าครับ4 5 6คันตรงนี้ MGM นะครับ เหมาะกับซื้อใช้เองนะครับแล้วก็ Hyundai Ioniq 5ครับ Ioniq 5ไล่เรียงกันเลยนะครับ แล้วก็ด้านขวามือครับรถ Hyundai ครับเรียงกันต่อเนื่องเลยนะครับ Hyundai ครับ เริ่มแต่คันที่53นะครับ53 54 55 56ไม่หลักหมื่นก็มีครับ ซื้อได้นะครับซื้อได้ นะครับรถมานะครับ ตัวภายในครับ บอกเป็นอย่างนี้นะครับสองแถวนะครับสองแถว นะครับสองแถวนะครับ ตรงนี้นะครับเรียงกันยาวต่อเนื่องเลย5คันฮุนไดนะครับ แล้วตามรถตู้คอมพิวเตอร์ แล้วก็นิสสันเออร์แวนปิดท้ายนะครับตรงนี้ ส่วนด้านขวามือด้านซ้ายมือครับนิสสันฟิลเฟ่จากพัทละนะครับ อย่างฟิลเฟ่นะครับฟิลเฟ่ นะครับไปโดนตรงนี้อะไรนะครับยาวๆเลยนะครับตรงนี้ผ่านไป6นาทีละ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยริมแพงด้านนู้นนะครับ ริมแพงด้านนู้นแต่คันที่115ถึง157นะฮะ กระบะ ด้านหน้าผมเนี่ยครับแดดร้อนเนี่ยนะครับ มีทั้ง4ประตู แล้วก็ยกสูงตอนเดียวมีครับ กระบะตอนเดียวนะฮะ ขอจะถ่ายไกลครับนี่ครับ นี่ครับ ตอนเดียวนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ ตัวเตี้ยนะครับและขาเหล็กครับ จากกรุงไทย KPJ ครับตรงนี้นะครับ ไล่เลยนะครับตรงนี้ครับป๊าดเลยนะครับ โอเค ให้ชมกันเท่านี้ครับ7 4 7 เศษ วันนี้ Boat Used Car มีนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เราพบกันทุกวันจันทร์นะฮะเวลาเที่ยงตรง ที่ลาดกระบัง 54 หลังปั๊มปตท.ศรีวารีน้อยโอเคนะครับสวัสดีครับ